ขอขอบคุณน้องแป้งสำหรับ fan art ด้วยนะครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่โอ๊ตอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันกับการทดลองทาร่านะฮะหลังจากที่มีการปรับ patch ใหม่มา ก็โหดขึ้นเยอะนะเรียกว่าโหดร้ายทารุณจริงๆ ซึ่งเป็นตัวที่ใครๆก็สามารถจับต้องได้นะครับเพราะว่าเพียงแค่ login ก็จะได้ตัวละครทาร่ามาใช้กันอ่ะคราวนี้เราจะมาลองดูว่าระหว่างทาร่าสายตีนะครับจะออกแบบสายตีเน้นๆเลยกับสายแท้งนะฮะคิดว่าอันไหนจะถูกใจเพื่อนๆกันมากกว่ากันวันนี้เราจะมาทดสอบกันให้ดูแบบประชิดเลยนะครับอ่ะดูจากของก่อนซึ่งตอนนี้พี่หมอเนี่ยก็ออกเน้นเป็นสายแบบวิ่งตบเลยนะฮะมี Mantle of Ra นะครับ Broken Spear Omni Arm Slick Sting แล้วก็ Infinite Call นะครับกะว่าสายตีโค้งตีคิตีกันเร็ว cooldown เร็วเอาเอาให้เต็มที่นะครับส่วนตัวแทนอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นสายโจมตีนะครับอย่าง carry อย่างเช่นไวโอเลตนะเรามาดูกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติ late game ไปมากๆเนี่ยเราจะเอาทาร่าไปไล่บี้เขาจะไหวหรือเปล่านะครับอ่ะเรามาลองกันดู สาม สอง หนึ่งเริ่มครับผม อ้าวดันดันไปกด execute ไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับยกที่หนึ่ง นะครับซึ่ง stat ทาร่าของสายตีนะครับก็ที่ใส่มาเนี่ยบวกพลังโจมตีนะครับได้ทั้งหมดหกร้อยสิบสามนะครับเลือดอยู่แค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เท่านั้นเองมีเกราะอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดเก้า นะครับอัตรา critical เนี่ย สี่สิบหกจุดสี่นะลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลองดูแล้วกันมีเจาะเกราะประมาณเล็กน้อยนะฮะ ทีนี้ item ที่ออก item ที่ออกนะครับสำหรับซาร่าสายแท้งนะครับก็จะมีเป็นรองเท้าเป็น Sonic Boot เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็จะมี เปลี่ยนของนิดหน่อยห้าชิ้นไม่นิดเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะครับห้าชิ้นเป็นสายแท้งแบบเต็มสูบนะฮะของที่มีเนี่ยก็จะได้แก่มีไกอานะครับเอกิสนะครับฟอสเคปนะ Shield of the Lost นะครับแล้วก็ออมเลตนะครับกะว่าถึกกันแบบตะบี้ตะบันกันเลยทีเดียวอ่ะเฮ้ยเรามาลองดูว่าจะยื้อกับไวโอเลตสายตีเนี่ยได้ขนาดไหนกี่ยกนะครับอ่ะทดสอบกันเลยมา ตีตีทาร่าแทบไม่เข้านะฮะ นี่ยังไม่ได้กด ulti เลยนะครับตอนนี้กด ulti แล้ว อันนี้คือ สายแท้งเนี่ยออกแท้งแท้ๆก็คือมันถึกมากแล้วก็ยังสามารถฆ่า ตัว carry ได้นะครับถ้าเกิดจะลองเทียบกับสายตีเมื่อกี้จะเห็นว่าเอ๊ะสายตีเนี่ยมันก็ยังพอสูสีนะหมายความว่ามีโอกาสทาร่ามีโอกาสตายสูงนะครับแล้วสำหรับทาร่าสายแท้งนะครับก็จะมี stat ประมาณนี้นะครับบวกโจมตีเนี่ยสามร้อยหกสิบสามครับพลังชีวิตเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย นะฮะมีเกราะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ก็ stat ตามนี้เลยจอเกาะก็ตาม rune อ่ะนะหกใส่ไปหกสิบสี่นะครับ อันนี้คือเราใส่ rune เซตเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แต่คำถามก็คือ เอ๊ะ แล้วมันดียังไงอะสายตี เพราะในเมื่อสายแทงก็ฆ่าได้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าสังเกต speed นะว่าสายแทงอะฆ่าได้ช้ากว่า และที่สำคัญคือ damage ในการตีป้อมครับ ยังไงก็สู้สายโจมตีไม่ได้ ซึ่งสายโจมตีเนี่ย ถ้าให้วิเคราะห์กันก็คือน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบปลีกวิเวกไปแยกดันป้อมนะฮะ ก็จะค่อนข้างคุ้มอยู่เหมือนกันที่จะออกของ damage ไปแล้วไล่ตีป้อมนะ แล้วก็ไม่เน้นการปะทะแบบ ห้าห้า ครับ การที่ออกของสายตีเนี่ยบวกหลายๆคนเนี่ยไม่ไหวแน่นอนโดนลุมนี่คือตายแน่ ส่วนถ้าเกิดสายแท้งเนี่ยอาจจะพอรับมือรับเท้าได้สัก สองสามคนนะฮะ แต่ลุมห้านี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน ทีนี้ถามว่า item แก้ทางของสายแท้งหรือว่าจะเป็นสายตีก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ไวโอเลตนะครับ เปลี่ยนของครับ เอา Broken Spear ออกแล้วใส่เป็นมูรามาสะนะครับ นะแล้วลองดูว่าจะตีเข้าหรือไม่เข้านะครับ เอาสาม สอง หนึ่ง เริ่มนะครับ ตีเข้าขึ้นเยอะนะฮะ เขาเริ่มตีเราเข้านะฮะ สังเกตไหม นี่คนเดียวนะเนี่ย สังเกตว่าค่าเราได้ดีขึ้นนะครับ จากการออกมุรามาสะแค่อันเดียวจากเดิมที่คือทำเลือดแทบไม่กระดิกเลยนะฮะทาร่า พอมีมุรามาสะอันเดียวก็เจาะเข้าเลยนะฮะก็ถามว่ามุรามาสะถึงแม้จะโดนปรับไปนะครับ ไม่มีอมตะไปยังถามว่าน่าออกไหมสำหรับสายเจาะเกาะ ก็ยังบอกว่าน่าออกครับผม บอกได้เลยว่ายังน่าออกอยู่ อ่า ทีนี้เพื่อนๆมองเห็นแล้วนะครับว่าการเล่นสายตีสายแท้งเป็นยังไงมีการเปรียบเทียบให้ดูก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบแล้วครับว่าอยากจะเป็นสายบูหรือจะเป็นสายรับรับมือรับเท้านะฮะก็ เอาตามใจเพื่อนๆสบายใจแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าจะให้ทดสอบอะไรก็ลองเม้นๆกันดูนะฮะ ถ้าเกิดอารมณ์ดีอาจจะมาทดสอบกันให้ดู โอเค ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
This.